ทำอะไรกันเอ่ย สองคนนี้ นี่ครับเจอแล้วพี่บีกำลังจะหมักหมู
คอหมูครับเกือบ2 โล
โอเคครับตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมพื้นที่ในการปรุงอาหารกันนะครับ เนี่ยครับมีอยู่กัน3คน จากที่เราแบบอะไรนะเราเขาเรียกเที่ยวทริปใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เราก็แคมป์ทริปนะครับเป็นแบบเหมือนการปรุงอาหารแบบ ย่อมๆ
เปลี่ยนที่กินหน่อย
ทำไมกำลังทำอะไรพี่บี
เราไม้ปิ้งหมู
เพราะว่า
รอตะแกรงไม่มา
ตะแกรงไม่มา <laughs> ไม่รอแล้วหมูหมักได้2 ชั่วโมงครึ่งแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ครับส่วน ไฟเราก็ เรียบร้อยแล้ว เมนูของเราวันนี้ก็มี
คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
เดี๋ยวเยอะสแต็ก
อะไรอีกอะไรอีก
แล้วก็มีเห็ด เดี๋ยวคงต้องย่างทั้งต้นนะ
<laughs>
<laughs> ตะแกรงไม่มาสักที ได้ย่างทั้งต้นแน่ๆโอ๊ต
มีเยอะสแต็กอีก
มีเครื่องดื่มนิดหน่อย
ครับก็ วันนี้ก็วันว่างๆสบายๆครับมากัน3คนครับตอนนี้เราก็จะทำกินกันก่อนยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยครับ
รอ
รอครับตั้งแต่ไปฆ่าหมูมาแล้วก็เอาหมูมาหมักเนี่ยใช้เวลานานพอสมควรครับ
มันแน่นๆ ขอเครื่องปรุงหน่อยครับอยากได้
ได้แล้วครับ
พริกไทย
นี่ครับเครื่องปรุงเรา
ครับผม
ก็มีเกลือ
มีเกลือพริกไทยหมูหมักมาแล้วนะครับ
กับพริกไทย ใช่ครับ ดูจาก
อันนี้ซื้อมาใหม่ใช่ไหม
ไม่ใช้แล้วครับ เปิดฝาอย่างนี้ครับนั่นแหละครับไม่อย่างนี้ครับ
อ๋อลืม
แล้วก็หมุนครับหมุนรุ่นนี้มันต้องหมุนครับ
เดี๋ยวสิ รู้แล้วครับผมเขย่าให้พริกมันลง
<laughs> ครับ ดูจากยี่ห้อของพริก พริกไทยกับเกลือก่อนนะครับแพงกว่า
เดี๋ยวขอพริกไทยก่อน
อาริกาโน่ไปหน่อย อันบี
ฮะ
อาริกาโน่
<laughs> จะดีเหรอ
เอ้ยไม่ต้องเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก็หกอีกแล้วเนี่ยใส่ในถุงอย่างเงี้ย
ไม่หกแล้วผมใหญ่
นี่นะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราเกลือ
เกลือฮิมาลายัน
ผมขอมือนะครับ
นี่เกลืออาจารย์ไหมเนี่ย
ครับผม
อาจารย์ล้มไม้อะ
<laughs> เกลือชมพู
เกลือชมพู นี่ครับ ต้องขอมือครับโรยเกลือครับอย่าโรยจากขวดนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันเลย โอเค มันจะนัวๆหน่อยๆเฟี้ยว แต่แกงกูไม่มา ในละไม้ย่างอยู่ไหนออกไม้ย่างอยู่นี่เดี๋ยวขอเจาะรูเพื่อใส่ไม้ย่างก่อน
ผงที่โรยไปคือผงสมุนไพร จริงๆแล้วเราเปลี่ยนขวด
เสียงเว็บ
นี่ครับมาสมทบทุนแล้วครับ เต้ยสายแบกครับ มาอีกคัน นี่ใครเหรอ
อาม
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับ ดูนะครับเคยเห็นหนังจากวงปะ เนี่ยไง
มันกลางวงอย่างนี้ไม่ต้องดับแต่หัวเรื่องนั่งแล้วพี่รอไก่ย่างเงี้ย
เป็นไงล่ะพี่บีต้องถือครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ใช่ไม่เป็นไรเราเน้นสุกทั่วครับ
ทำได้
ใช่
เพื่อปี
เราไม่ขยับไอ้นี่ไปใกล้ๆจะได้วางพลาด
เลย เยี่ยมต้องสูงนะวะ
มันจะกลายเป็นไก่ไหม้ปะเนี่ย
ว่า เอามา เราจะได้กลิ่นสโมกนิดนึง
<laughs> มีสองอย่าง
ไม่
ไหม้กับไม่ไหม้ <laughs> ถ่านก็มี ได้กินไหมครับ
ได้กินครับ
ดูแล้วเหมือนมีแวว
<laughs>
มีแวว
เอ้ยไม่ธรรมดา
ถ้าไปหินแล้วเรียง
มากินแทน
นี่ครับรวมด้วยช่วยกันครับตอนนี้
ดูดิมันมาแล้วเนี่ย ไอ้มดใหญ่มันมาแล้วเนี่ย
โอ้ยเรา
รายการก็มาครับ
อันนี้เขาเรียกว่า traditional ครับ
ช่องรายการก็มา
พกอะไรมาบ้างครับวันนี้เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เขาเยอะ
แผนกน้ำสี
พกอะไรมาบ้าง
วันนี้เรามี นี่ด้วยครับ อะไรวะ
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นแผนกน้ำสีครับ สำหรับคนที่กินเนื้อก็มีลูกชิ้นโฮเด้ง
<laughs>
ลูกชิ้นมากี่ถุงเนี่ย มีไม้เสียบพร้อม
เอามาเอาเสียบเอาไม้ให้เลยมา
เอามา
แล้วก็เครื่องดื่มของเราครับเราเป็นวัยรุ่นใสๆครับ นี่ครับ S Cola นะครับ
วันนี้ยังไง
สปอน
เรา
อะไรครับ
เซอร์เอสต้องเข้าแล้วนะครับ
จะไม่ได้มาขับรถแล้วใช่ไหม
เราจะมากินครับ
จะมากิน
นี่เที่ยวทิปแต่เราแคมป์ทิปครับ
แคมป์ทริปกรุงเทพก็แคมปิ้งได้
แคมป์ใกล้ๆบ้านใช่ไหมพี่
อยู่
วันนี้ผมมาถ่ายแบบ
นี่ก็พนักงานเสียบลูกชิ้นเราครับ
เสียบอย่างเดียว
เสียบอย่างเดียวเสียบอย่างเดียว
ฮะ
นี่ครับ
เรามีเห็ดอยู่ถุงนึง
เห็ดเอาพันอะไรไอ้นั่นมันสามชั้นมันหนาเลยทิศ
ชิ้นเนื้อชิ้นเนื้อ แล้วก็มี3ชั้นด้วย
แร่ปะล่ะแร่บางเลยแล้วพันให้ดู
โอ้ยอย่าไปแล่เลยเห็ดก็ย่างเป็นไม้เลย
ไก่ที่ได้ยังเนี่ย
ผมพูดอยู่แล้วไม่ใช่เห็ดอ่ะ
คอหมู
อ๋อคอหมูอ๋อพูดผิด
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วดูสี
พี่บีบิวในไลน์หน่อยพี่บี
ใกล้เลย ฮะ
ถ่ายรูปบิวในไลน์หน่อย
ฮะ
ถ่ายรูปส่งไลน์หน่อย
ได้ได้ได้
ครับตอนนี้เมนูเพียบครับ
เอาแบบถ่ายมันแบบได้แล้วครับน้ำมันไหลอ่ะ
ว้าวได้แล้วครับคอหมูย่างโอ้โห อย่างสวยป่ะ ขึ้นเขียง
ใครขโมยมีดวะ
เฮ้ยเล่นฝุ่นอีกแล้วอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ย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 
ไอ้ป๋องไม่เอาเลย เดี๋ยวตีเลย
บอกต้องว่ามีหมูย่างมีอะไรด้วยนะต้องบอกโอ้
แล้วมัน
พลาดเลยเนี่ย
ไม่ว่าง
มันไป เพราะรถอ๋อนี่เข้ามานี่
อะไรมาแล้ววะ
เอา
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเคฝุ่นเบาเบาฝุ่น
อืม
เบาฝุ่นเบาเบาฝุ่น
ไม่ตอน
ร้อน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 เตาโอ้โห
ชิมเลยชิมเลยชิมก่อนชิมก่อนจะให้คนอื่นชิมเดี๋ยวเราต้องชิมกันก่อน
เปียกเล่นหมดแล้วเนี่ยวันนี้
ยังไง
โอ้โหนี่รสชาติ
ไหนไหนไหนขอ
เอาเดี๋ยว
เราต้องชิมเราต้องชิมก่อนนะครับก่อนที่จะให้คนอื่นชิม
ไม่ดุว่ะ
นี่นะเอาน้ำแข็งใส่นี่เลย
อืม
ไหน
ได้ว่ะ
เป็นไง
ตะแกรง
ลองนี้
สวัสดีครับ
ไหนโอ้โห
สวัสดีครับ
นะครับไม่ถ่ายอ่ะ
นะ
มา
เป็นไงครับ
ใครทำ
ได้อยู่
ถามทำไมใครทำ
อร่อย
ไม่ต้องถามดิ
ได้
เติ้ลโม่ไหนใครจะติดกูเลย
อ้าว
อันนี้มันหลุดได้ด้วย
ชุดใหญ่ชุดใหญ่ใส่ตะแกรงเลย
พี่เบียร์
สีสวยน่ากินมากครับ
นะครับโทษ
พี่
นะจานเราก็พร้อมแล้ว
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ได้หาวัน ธรรมดาก็ได้ป๋องเดี๋ยวฝากไปป๋อง
วันธรรมดาไม่เข้าไม่ได้ต้องเข้าวันศุกร์เสาร์อย่างเดียวเอ้ยเสาร์อาทิตย์อย่างเดียว
เอาเหรอ งั้นวันเสาร์ก็ได้เดี๋ยววันเสาร์ก่อน
ได้ครับเฮ้ยเห็ดกิ้งเห็ดวิ่งแล้ว
เห็ดจะวิ่งเข้าไฟแล้วมั้ย เดี๋ยวเสาร์หน้าฝากไปหน่อย
ย่าง
เฮ้ยโอ้โห
วันอาทิตย์เดี๋ยวไม่ทัน
ตะกงตะเกียบเอา จองอาวุธกันเองนะ
นี่ไงไม้ทิ่มนี่ไง
เฮ้ยตะเกียบไม่ทันมือเลย
ตะเกียบไม่ทันโอ้แต่ละคน
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย
โคตรโหดแล้วแต่ละคน
ไอ้นี่หมูนี่หมักมาแล้วนะ
หมูยังมีคนหมัก
จริงกับพี่ตนันโอ้โห
เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราก็กินข้าวเที่ยงก่อนนะครับแล้วค่อยมาขี่มอไซค์กัน
มึนขากลับ บ้าน5 นาทีอ่ะตอนนั้นไม่งง
โอเคครับ เอาเลย
ไม่เห็นหน้าแล้วของกล้องเป็นไงบ้าง
ดีครับดีครับ
เป็นไงครับวันนี้
สบายดีครับวันนี้
เรามาทำอะไรกันครับ
เรามาเป็นครัวปิ้งย่างกันครับวันนี้
ครัวศรีสมานเอนดูโร
เฮ้ยไม่ใช่เราต้องตั้งชื่อนี้ว่า ครัววิบากกรรมเอ้ย
โอเค ดูบรรยากาศครับ อันนี้ไม่มีพิเศษเนื้อนะ ไม่มีพิเศษเนื้อนะอาจารย์โอ๊ต
ไม่มีครับนี่ผงหม่าล่าด้วยนะครับ
นี่ โอ้นี่เหลือแค่นี้
ยังอยู่ที่โน่นดูพี่เบิร์ดบีเหิน
อ๋ออยู่นี่บีเหินเป็นไงบ้าง
ครับกำลังเบิร์นเนื้ออยู่ครับ
แล้วก็นั่งรอโอ้เป็นเรื่องดูเอียง
ดู
40
มึงถามเสเคดู
เอียง40แล้วเอาไงเด้อพี่บีโอ้ยควัน
มึงถามเสเค กูนี่ตื่นตั้งแต่8 โมง
เชฟเป็นไงไหนมาคุยกันหน่อยดิ ทำอะไรนะฮะ
อายุ เองเมื่อวันสองวัน
โอ้ยไฟกำลังได้เลยอ่ะ
เราจะเอากลิ่น ถ่านด้วยนิดนึง
กินทานหน่อยนะให้มันติด
ใช่
มีทั้งคอหมูย่างมีทั้งสามชั้นนะครับ
เดี๋ยวมีเห็ดนะครับมีเห็ด
เห็ดนะ เห็ดนางฟ้า
เห็ดปอย เห็ดปอยต้นใหญ่กว่าเห็ดปี
ไม่เดี๋ยวเอามาย่างจะเป็นเห็ดปีละ โอเคดูบรรยากาศครับ
ย่างผมอ่ะย่างผมอ่ะ
ไม่พี่เอามานวด
ขับไม่เกิน100ไม่หมด
ไม่เป็นไร
ถ้าขับเร็วหมด ยางก้อนอ่ะข้อดีคือข้อดีอย่างเงี้ยกล่องมันตั้งรอบ
ใส่ผงหม่าล่านะครับเป็นเห็ดทรัฟเฟิล
กล่องเดินเบาแม่งแรงไปหน่อย
เห็ดทรัฟเฟิล
อะไรนะขออีกรอบดิ
เห็ดทรัฟเฟิลเอฟเซนได้ป่ะครับกำลังแบบใส่หม่าล่าแล้วย่าง
นี่ รอบมันเดินสูงไปมันต้องจูนใหม่
อันนี้เห็ดนั่งฟ้า
ไหนนี่เห็ดอะไรเห็ดอะไร
เห็ดนั่งฟ้า
เห็ด
เฮ้ยมด
เอาเห็ดกูไหม
เอาเห็ดพี่เห็ดอะไร
ไหน เห็ดอะไรครับ
เห็ดฝอย
เห็ดไฟ
แล้วก็แบบ ใส่ผงหม่าล่ากันครับตอนนี้มีทุกอย่าง
อันนี้มาล่าแท้แท้จีนแท้แต่ของไทยจะอยู่อีกด้านหนึ่ง
ถอดสายออก
โอ้ยสีน่ากินดีเว้ย
มันไม่สับสวิตช์
อันนี้หินอะไรครับหินลายฮาร์ดป่ะ
กินไรฮะ
แดกกูเนื้อนัด
เสร็จแล้วเราจะต้องเอาไปคืนนะ
เสร็จแล้วต้องเอากลับไปคืนนะครับเดี๋ยวไม่มีเล่นกัน
ได้
โอ้ยสีสันน่ากินมาก
ก็นี่ไงเข้าไป99ก็ได้ 99 นั้น
ก็อันนี้ทีมงานเฟนเอนดูโรของเรานะครับ
ถ้าเกิด API เขา900
นี่พี่แอฟ
ครับสวัสดีครับ
เองมั้ง
อันนี้เชฟบี
กว่า
เหินด้วย อันนี้ทีมงานเราครับ
ขึ้นไดโน่ด้วยนะ แกคิดถูกกว่า
นี่จานป๋องจานป๋อง
ครับ
นี่จานป๋องช่างประจำทีม อันนี้พี่อะไรครับพี่อะไรครับ พี่โอนะครับ มาวันนี้วันแรก แนะนำชื่อก่อนครับคนนี้ใครครับ อาร์มสอบีเหิน เคอะไรเคอะไร
เคด้วย
เคด้วยครับเคด้วย
เคไม่รู้
เค420นี่จานโอ๊ตอะไรยกแล้วยิ้ม
เดี๋ยวแล้วยิ้ม
จานโอ๊ตยกแล้วยิ้ม
ยกแล้วก็ยิ้มยิ้มแล้วก็เยิ้ม
ร้อน
ฮัลโหล
ผู้การไม่มีเอาไปกล้วยได้ป่ะ
อันนั้นใบหญ้าทำให้มา อันนี้บรรยากาศในป่า
ไม้เปล่าหอม
อย่าเอาใบหญ้ามาทำให้มา